สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดกาฟิวบิวตี้สวยหล่อสั่งได้ออกแบบทรงผมชายหญิงแต่ว่าชอบเชียร์วอลเลย์บอลทีมชาติไทย แฟนๆวอลเลย์บอลแห่ให้กำลังใจอำพร หญ้าผา โพสต์ใบหย่าปิดฉากชีวิตคู่ แจ็คกี้อำพร หญ้าผานักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยโพสต์ภาพใบสำคัญทางการหย่าปิดฉากชีวิตคู่ ห้าปีท่ามกลางแฟนวอลเลย์บอลแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้เป็นกำลังใจ ซึ่งนักตบสาววัย สามสิบสี่ ปีได้โพสต์ใบหย่าในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมข้อความระบุว่า บันทึกไว้ในความทรงจำฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ จะไม่พูดว่าใครผิดแต่มันคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคน สำหรับแจ็คกี้อำพร หญ้าผาได้แต่งงานกับแฟนหนุ่มในเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ทั้งนี้เจ้าตัวบอกว่าหลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานกว่า ห้า ปี สุดท้ายเส้นทางรักต้องจบลง และสิ่งนี้คือเป็นทางออกที่ดีที่สุดของทั้งคู่แล้ว จากนี้จะขอใช้ชีวิตใหม่เพื่อลูก สู้เพื่อลูกดูแลลูกให้ดีที่สุดต่อไปนะครับ อันนี้ก็ เป็นบท คำพูดของอำพร หญ้าผาที่ หลังจากที่โพสต์นะครับ แสดงใบสำคัญทางการหย่านะครับ ชีวิตรัก ห้า ปี และเธอก็มีลูกน้อยหนึ่งคนนะครับ ที่ตอนนี้กำลังน่ารักเลยนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดาย แล้วก็แฟนวอลเลย์บอลก็แห่ให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมากนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ยังไม่มี กำหนดการที่จะแข่งขันรอบ final Thailand League นะครับ ก็ยอดก็จะพยายามหาข่าวเกี่ยวกับ นักตบวอลเลย์บอลมาฝากเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ให้หายคิดถึงกันนะครับว่าแต่ละคนทำอะไรกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ติดตามและรับชมรับฟังนะครับ ให้รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ยอดด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ยอดจะอัปเดตทุกวัน และเป็นกำลังใจให้ยอดทำ YouTube ต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ช่วงเชียร์วอลเลย์บอลสาวไทย by ช่างยอด อย่าลืมกดติดตามนะครับ